ครับผมพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องเช้าวันที่ยี่สิบสองครับผม พาพี่น้องชมบรรยากาศตอนเช้ากัน วันนี้ก็เก็บบรรยากาศตอนแรงมาแล้วครับพี่น้อง ฟ้าครึ้มคือฝนที่ตกครับพี่น้อง นี่ก็ เป็นเมฆ เป็นไอหมอกครับพี่น้อง เป็นไอหมอก ปกคลุม ถ้าขึ้นไปเทิงมันก็จะเป็นทะเลหมอกครับพี่น้อง แต่พอใจก็อยากขึ้นไปเบิ่งอยู่ครับพี่น้องแต่ก็ โอ้คือทรงสิไกลเติบอยู่ครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศเย็นสบายครับผม บรรยากาศโอ้คักพี่น้อง ตอนเช้า นี่ครับฟ้าครึ้มฝนตกนะครับผมนี่ นี่ครับเป็นไอหมอกโอ้ ขึ้นไปเทิงพุ่นกะทะเลหมอกนะครับพี่น้อง นี่ลงมานี่ก็ งามคักปันยังเลยนี่ ครับผมกะคลิปนี่ตอนเช้านะครับผมวันนี้สายก็จะขอ จบคลิปก่อนครับพี่น้อง เอาพอพี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้านะครับผม อ่าพ่อใช้ก็ฝาก พี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามให้ใช้กับแม่ตั้มนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใช้กับแม่ตั้มนะครับผมจะได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม คอมเมนต์กับติชมมาได้ครับผมกระทาผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายครับพี่น้อง ครับคลิปนี้กับพ่อใช้ก็ขอสวัสดีครับผม